กราบสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าสำค่ะป้าสำเพิ่นฝันเห็นเครื่องบินค่ะสองลำตีเซินบินคู่กันมาค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าสำสิให้โชคให้ลาบแนวใดกะไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้าสำค่ะ กราบสวัสดีค่ะประสำค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประสำเนาะค่ะโดนๆเพิ่นจังฝันเทื่อหนึ่งค่ะ มางวดนี้มาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นเพิ่นสิเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของประสำค่ะ ฝันมาจังไรป่า
ฝันขอนสิแจ้งบ่ได้ฝันโดนน่ะเดะจักสิว่าจักเดือน นอนดีบ่ว่าหรือจั่งใดคันว่านอนดีก็บ่แม่นมันหั้นบ่อยากฝันนี่ล่ะเฮิงๆจั่งฝันเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
ฝันมื้อนั้นฝันขอนสิแจ้งฝันเห็นเครื่องบิน เครื่องบินสองลำคันว่าเครื่องบินก็คือมาดำแท้ว่ะสองลำมีแต่ลำบักใหญ่ก็เซินอื้อเซินนำไร่ฮะป่าหมกป่ามันนี่ล่ะเซิน เวิ้นไปเวิ้นมาอยู่ ว่าสิเบิ่งเลขมันก็บ่เห็นดอกเลขมันนั่นเขาว่าเบิ่งเลขกันคันคันเครื่องบินมันต้องมีเลขแม่นบ่
ค่ะ
อือพยายามว่าสิเบิ่งก็บ่เห็นเครื่องบินจั่งใดมาดำแท้ว่าซั่นอือบ้านนี้เป็นตาย้านก็เป็นตาย้านเครื่องบินก็ได้อือก็บ่กล้าแนมเบิ่งเพิ่นโดนแหล้วเพิ่นก็เพ้อเว้อเพ้อเว้อมาเพิ่นก็บ่มาฮอดเฮาดอกเพิ่นก็เซินกลับไปคือเก่า
เลี้ยวนี้ออก
เลี้ยวไปแล้วเซินนำไร่เฮานี่ล่ะแต่ว่าหั้นเซินน่ะบ่มาฮอดเรือนฮอดบ้านดอกหั้นเป็นตาย้าน ก็ย้านก็แนมเบิ่งเพิ่นก็เที่ยวหลบย้านเพิ่นเห็นย้านเพิ่นมาหา เพิ่นก็บ่มาหาเฮาดอก
ค่ะ
เพิ่นก็เชิญอยู่กับเพิ่นมันฝันแบบมันเป็นหยังหนอว่ามันเป็นเด็กเป็นเบอร์อยู่บ่วะ
ลำปื้อปื้อ
ดำแล้วสองลำบักใหญ่ดำ
ลำบัสุขัน
ดำทั้งสองลำเวินเวินอยู่เพิ่นเซินแต่ว่ากับว่าสิเบิ่งเลขเพิ่นก็บ่เห็น ตื่นเช้ามาเลยมาแก้ความฝัน กับลูกกับหลานกับพี่กับน้องว่าว่ามันสิเป็นเลขตัวใดหนอว่าแปลเลขแน่นาว่าซั่นพี่น้องก็ว่าโอ้บ่รู้จักแปลเด้อว่าซั่นเออบ่แม่นเซียนเลขว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เออสิถูกรางวัลที่หนึ่งบ่วะเออ
ค่ะ
เว้าไปตัวหนอมันฝันเรื่องจังฝัน
ค่ะ
เออคนก็คนอันมักเลขแน่อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันนั่นหาซื้อยากเนาะคุมื้อนี้เนาะไปซื้อแต่ลอตเตอรี่เนาะสิเข้าอำเภอกับ
ค่ะ
เออผู้ขาก็ขี่รถบ่เป็นนี่นะ คันแปลเลขสิแปลตัวใดจั่งบ่ว่า
ค่ะ
เอาตัวใดน้อวะหมู่บอกว่าเจ้าแปลเบิ่งเจ้าเคยแปลนั่นน่ะฮ้วยคันฝันเห็นเครื่องบินนี่เดะเครื่องบินนี่คันแปลนั่นมันเป็นเครื่องบินนี่มันเป็นสี่ได้ว่ะอือ
ค่ะ
มันต้องมาเป๋าละเลขนี่ว่ะคันเลขเครื่องบินนี่เป็นสี่ว่ะหมู่ว่าสี่หยังว่าซั่นสี่สี่แหล้วว่าซั่น
ค่ะ สี่สี่
สี่สี่
ค่ะ
เป็นเป่า คือคือคือตามคือตามความฝัน
ค่ะ
คือข้อยเคยฝันนั่นนะอือให้ข้อยแปลนั่นเครื่องบินข้อยเป็นสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมข้อยตีว่าสี่สี่บัดมันสองลำ
ค่ะ
มันเป็นต้องมันต้องเป็นสองสี่หรือหรือสี่สี่สองบ่
สี่สี่สองค้อนสองลำจังสิบ่ประสาน
แม่น มันสองลำแหม
หรือ 442 เนาะ คุณแม่เนาะ
ถ้าสามตัวนี่คือตีสี่สี่สอง
ค่ะ
เซินคล้ายคล้ายว่าหาหม้องลง แต่ว่าหาหม้องลงบ่ทันได้
บ่ลง แม่นเซินหา
ก็เซินบินอยู่จั่งซั้น
อืม บินอยู่นั่นล่ะนั่นก็มุ่งหน้ามาก็หลบเพิ่นแหล้วย้านเพิ่นมาหาของดำดำเนาะเป็นตาย้านก็รู้แต่ว่าเครื่องบินนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อือหั้นเป็นตาย้าน เพราะว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อนั่นนะ
ค่ะ
สีสีหอตีคู่กันมาแม่นบ่
แม่นเรียงกันไปนั่นอืมถ้าเรียงกันนี่มันต้องเป็นเลขคู่นะ
อื
ค่ะต้อง
อืม
ต้องเป็นเป๋าคือ
มค่ะ
อืม
ว่าแม่นบ่ค่ะ
4424 หรือว่า 442 นี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขคิดมักมีบ่เลขคิดมักในใจ
เลขคิดมักนี่มักสองแปดแหล้วบาด
มัก 28 อ๋อ
สองแปด
ค่ะ
เลขคิดมักมักสองแปด
ค่ะ
28 นี่คิดมักเนาะ คุณป้าเนาะ
แม่นคิดมัก
ฝันเกี่ยวแก่กับเพิ่นบ่หรือคิดมักเองเลย
คิดมักเอง
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
แต่ว่าตั้งตั้งตั้งหนากลับไปตั้งหนากลับมาอยู่จังซั่น
แม่น หั้นบ่ลง คือสิลงก็บ่ลง หั้นเซินอยู่หั้นล่ะ เวินไปเวินมาก็เบิ่งอยู่ อือ
คิดว่าสิลงก็บ่ลง
บ่ บ่ลง คันแม่นเป็นเลขก็แล้วแต่ FC เพิ่นสิหมุนเอาแหล้ว
เพราะว่าก็คือก็บ่ได้ขึ้นสูงแม่นบ่
บ่ บ่สูง แต่ว่าก็เวินเวินนี่
เด้อ
สูง สูงกว่าเสาไฟแรงสูงนี่หน่อยเดียว
โอ
เห็นแบบคัก้
ค่ะ
เห็นแบบคักแต่ว่าหั้นดำ แต่ว่าหั้นบ่มีเลข
ดำทั้งคู่
อืม ดำทั้งคู่
ดำคึกวึกเลย
แม่น
โอ้ค่ะ
อันนี้ก็แปลได้ส่ำนี้ก็บ่รู้ว่า FC ผู้เพิ่นเก่งเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ให้เพิ่นแปลเอา ให้เพิ่นหมุนเอาจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะคัน
นะ
ให้เพิ่น
แปลได้ตัวใดก็บอกนำเนาะ
เว้าถึงว่าเพิ่นผู้แม่น
ค่ะให้เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
เออ ให้เพิ่นคอมเมนต์ให้เพิ่นแปลนั่นนะความฝันคือฝันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบ่เคยฝันนั่นนะ
คุณป้าสำนี่อายุจักปีน้อค่ะ
ห้าสิบจักเดือนเนาะห้าสิบสามปีมกเกิดมกราเนาะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนาะ
ค่ะ
พฤษภาเดี๋ยวนี้มิถุนา
ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ
ห้าสิบสามปีหกเดือน
53 ปีเนาะ
ห้าสิบสามปี
หกเดือน สามห้าห้าสามที่บ้านสามหกหกสาม
ค่ะ
คันสิเอาตามอายุของเรา
แต่ว่าเลขขึ้นมากกับสองแปดเนาะ
แม่นมักมักมักนี่มักสองแปดเพราะว่า เพราะว่าอั่นงวดบางหันก็ซื้อก็สินำอีกอะนะ
ค่ะก็สิฝันคักเนาะก็จังว่านํอีก
แม่น
ค่ะ
ตัวนี้มันบอกยังไงว่ามันมันเป็นความฝันสุดก่อนนี่นะก็ก็บ่เอาดอกมันได้ผ่านแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันถือว่าหวยมันออกแล้ว แต่ว่าก็สินำนั่นนะคือแต่เก่าคันบ่นำมันมันมักมันมักเล่นน้ำก้น
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
อืม
ค่ะ ๆ มักตามมานำก้น
มันมักร้อนหลังเฮา
ค่ะ
อืมคือคือเลขความฝันข่อยนั่น
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ คือ เลขความฝันชุดก่อนนี่คือตัวนี้บ่คุณแม่
แม่น
สองแปด
นี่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 เลขความฝันตัวก่อน
28
แต่ว่าก็ซื้อหวนหวดบางหันนั่นมันบ่ออก
ก็เลย ก็เลยมักว่าสิตามงวดนี้
แต่ว่าคือคือกูถือแม่นคืองวดนี้สิตามอีกก็ว่าสิตามนั่นบ่มันเคยปาที่มันมันมักร้อนหลังความฝันน่ะ
อืม
ค่ะ
มันมัก
ฝัน ฝันว่าเขามาบอกเป็นโตเลยบ่คุณแม่
แม่นตัวตัวนี้คือบอกเป็นตัวเลย
โอ้ตัว
ค่ะ
28 นี่เนาะ มาบอกเป็นโต
ค่ะ
แม่น
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาคุณแม่
ผู้ชาย
เพิ่นมา เพิ่นมาเว้าจั่งใด
ห่วยให้ลูกไปไถไร่ไถนานี่ล่ะลูกมันก็ไปไถไร่ไถนานี่ล่ะมันก็ไปอันหมางโพนหมางหยังเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าหมางเฮือนเพซ่านเพิ่น
อื
ก็เลยว่าโอ้ยคันว่าลูกหลานหมางก็มาบอกตัวดีนี่ติล่ะสิเฮ็ดให้ใหม่มันจังได้หลัง
ม
ค่ะ
งาม
ค่ะ
ค่ะ
สิเฮ็ดให้งามๆ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายเด้เพิ่นเว้าให้เฮาน่ะเพิ่นก็หันหลังไปเพิ่นก็ว่าอยากได้ก็ซื้อเอาติเพิ่นว่า28เพิ่นว่า
ก็บอกเลขเลย
โอ
ค่ะ
้
แต่งวดบ่หันก็บ่เข้าบาดนี้ก็จะว่าสินำบัดถ้าเพิ่นมาเข้างวดนี้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือ 28 นี่ เน้นไว้งวดนี้เลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจน แล้วก็ถือว่าเป็นความฝันที่ชัดเจนเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
ที่ที่เพิ่นบอกเป็นตูนั่นน่ะ
ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายออกมาจากโพน คนเฒ่ามีอายุแหน่แล้วบ่คุณแม่
เฒ่าแล้วเฒ่าก็แม่นอายุก็สิรุ่น60กว่าพู้นแหล้ว
อืม เพิ่นใส่เสื้อผ้าหน้าแพรแนว
ค่ะ
บ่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 ใส่
ใด บ่ใส่เสื้อ
บ่ใส่เสื้อใส่แต่ผ้า
ใส่แต่ผ้า
ผ้าผ้าผ้าสมัยเก่าเรานะ
โอ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นนุ่งอันอิหยังเพิ่นเอิ้นถุง
้
ส่งห้องหู
กางเกง บ่กางเกงบิดใส่เพิ่นนุ่งแล้วเพิ่นเหน็บไว้คือเราใส่ผ้าถุงนี่นะ
กะเตี่ยว
บ่แม่น
ส่งค่ากล้วย
แนวใด
มันเออ
เนาะ
มันเป็นขาบักใหญ่ๆแล้วก็มานุ่งเบี่ยงเข้ามาก็เหน็บไว้คือผ้าถุงเรานะ
กางเกงขากล้วยขาม้า โอ้ ค่
ค่ะ
สมัยแต่กี้น่ะ
ะๆแต่ว่าเสื้อบ่ใส่
บ่บ่มีผ้าบ่ใส่แต่ผ้าบ่บ่ได้ใส่เสื้อ
แต่ว่า พูดถึงว่าก่อนที่คุณแม่สิมาฝันนี่ ลูกชายไปม้างโพนบ่
แม่นไปไป
เพิ่นว่าไปพังเฮือนเพิ่น
เพิ่นว่าไปฟังเรือนเพิ่น
อื
ก็ดินก็ดอนนี่ดินดอนเจ้าของนี่ล่ะมันหันจั่งใดล่ะมันรกมันเหี้ยก็สิตุ้มเข้านั่นน่ะ
ม ค่ะ
ค่ะ
จูดสิปลูกหมูกปลูกมันนี่ล่ะเพิ่น
ค่ะ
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 ก็ว่าไปหม้างเรือนไปซานเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
แต่เก่าประสำฝันแนวนี้บ่ซื้อแล้วบ่ออกออกที่หลังแม่นบ่
แม่น
มักมาออกทีหลัง
มันมันเคยร้อนน่ะนะ
โอ
ก็เลยสิ้
ค่ะ
นำไว้นี่
ค่ะ ก็เลยสิตามไว้
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าความฝันตัวฝันเห็น
ตามไว้งวดนี้
ค่ะ
เครื่องบินนี่ฝันในงวดนี้
แม่นเครื่องบินนี่งวดนี้
แต่ แต่ฝันมาบอกเป็นโตนี่ งวดก่อน
แม่น
คุณแม่ก็ซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ออก ก็เลยคิดว่าจะตามงวดนี้
แม่น แม่นจะตามงวดนี้
เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่
เพิ่น เคยเพิ่นเคยร้อนไง
ชัดเนาะ
เคยร้อนเนาะ
แม่น
แต่ว่ากับทุก ทุก ทุกอาจารย์เนาะ จะเป็นจั่งซี้จะมักหลอนหลังทุก
ค่ะ
แม่น
คน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่สำหรือว่าป้าสำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่
จ้าจ้า
ค่ะ
จ้า
ะ
ขอบคุณค่ะ
บัดนี้จ้า
มาสรุปตัวเลขของประสำเนาะค่ะ ตัวเลขของประสำค่ะ สี่สี่สองสี่ สี่สี่สองค่ะ เลขของประสำค่ะ เพิ่นฝันเห็นเครื่องบินสองลำลอย อยู่เทิงอากาศค่ะ บินอยู่เทิงอากาศเนาะค่ะเฮี้ยงกันค่ะ สองลำมานำกันค่ะ แต่ว่าเป็นเครื่องบินดำปื้อๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นเครื่องบินสีดำค่ะ เพิ่นได้ตีเป็นตัวเลขเครื่องบินค่ะสี่สี่สองสี่คือสองลำเนาะค่ะสี่สี่สองค่ะ แต่ว่าเลขมักของเพิ่นค่ะสองแปดเพิ่นว่าผีบอกเนาะค่ะ บอกเป็นตูผีบอกเพิ่นเป็นตูค่ะ เพิ่นก็ซื้อมาแล้วบ่ออกเพิ่นคิดว่างวดนี้เพิ่นเคยเป็นเนาะค่ะซื้อแล้วบ่ออกออกที่หลังเพิ่นว่า เพิ่นก็มักค่ะ เพิ่นสินำเลขเก่าของเพิ่นอีกเนาะค่ะ ผีบอกเพิ่นสองแปดค่ะ เลขมักเพิ่นอายุของป้าสำค่ะห้าสิบสามปีหกเดือนค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของป้าสำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ